ล่าสุด เช็คด่วน 3 แพ็คเกจเที่ยวปันสุข แจกเงินให้เที่ยวฟรี นายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดเผยกับสำนักข่าวว่าหลังจากการหารือร่วมกับกระทรวงการคลัง และสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์ถึงมาตรการกระตุ้นไทยเที่ยวไทยได้ข้อสรุปว่า นอกจากมาตรการเที่ยวปันสุข รัฐจะใช้งบราวๆ 20,000 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนเงินให้คนเดินทางท่องเที่ยว และช่วยเหลือผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบทางธุรกิจจากปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 โดยจะมี 3 แพ็กเกจที่จะออกมากระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วง 4 เดือนนี้ คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมนี้ ซึ่งทั้ง 3 แพ็กเกจประกอบไปด้วย 1 แพ็กเกจกำลังใจ ตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานแนวหน้าในการรับมือโควิด-19 เช่น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต.จำนวน 1.2 ล้านคนด้วยการสนับสนุนงบศึกษาดูงานแบบอบรมสัมมนา ผ่านผู้ประกอบการนำเที่ยวในประเทศเช่น บริษัททัวร์และรถเช่า ใช้งบ 2,400 ล้านบาท หรือรัฐบาลจะจ่ายเงินให้ 2,000 บาทต่อคน ซึ่งสามารถซื้อแพ็กเกจผ่านบริษัทนำเที่ยวในพื้นที่ โดยรัฐสนับสนุนเงินให้ 100% 2. แพ็กเกจเราไปเที่ยวกันช่วยเหลือโรงแรมและที่พักที่ถูกต้องตามกฎหมาย โดยเป็นระบบร่วมกันจ่ายหรือ Co-payment ระหว่างนักท่องเที่ยวและรัฐบาล เป้าหมายก็คือห้องพัก 5 ล้านห้อง ซึ่งรัฐบาลจะจ่ายช่วย 40% ของค่าห้องพักตามราคาจริง พักได้ไม่เกิน 5 วันต่อคน หรือไม่เกิน 3,000 บาทต่อคน โดยผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ต้องเป็นคนไทยอายุ 20 ปีขึ้นไป สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทย เพื่อขอรับบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อนำมาเป็นส่วนลด แพ็กเกจเราไปเที่ยวกัน ททท.จะเปิดธุรกิจโรงแรมที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมาเสนอขายเป็น voucher หรือบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งโรงแรมจะต้องเสนอขายราคาห้องพักลด 50% และต้องขายในราคาที่ถูกกว่าออนไลน์ ทราเวล เอเย่นต์ หรือ OTA จากนั้นก็จะเปิดให้คนที่สนใจเข้าไปซื้อแพ็กเกจเข้าพัก โดยรัฐจะโอนเงิน 40% ของค่าห้องพักให้กับโรงแรม โดยหลังจากลูกค้าเช็คเอาท์ 3 แพ็กเกจเที่ยวปันสุข เพื่อช่วยเหลือสายการบินต้นทุนต่ำ รถทัวร์และรถเช่า ซึ่งจะมีขั้นตอนและวิธีดำเนินการคล้ายกับแพ็กเกจเราไปเที่ยวกัน เป็นโครงการโคเพเมนต์ระหว่างนักท่องเที่ยวและรัฐบาล โดยรัฐสนับสนุนเงินสำหรับค่าตั๋วเครื่องบินและรถเช่าให้ในสัดส่วน 40% สำหรับแพ็กเกจเที่ยวปันสุข เบื้องต้นสายการบินต้นทุนต่ำจะนำเสนอขายตั๋วในแบบบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์สำหรับเที่ยวบินในประเทศในราคา 2,500 บาทไปกลับ ซึ่งรัฐจะจ่ายเงินให้ธุรกิจ 40% หลังผู้โดยสารเดินทางไปใช้บริการ ส่วนรถเช่าก็สนับสนุนให้ 40% แต่ไม่เกิน 1,000 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดจะโอนเข้าไปยังผู้ประกอบการท่องเที่ยวโดยตรง โดยทั้ง 3 แพ็กเกจจะนำเสนอครม.อนุมัติในวันที่ 16 มิถุนายนนี้ ล่าสุดเปิดโพลหนุนแจกเงินเที่ยวในประเทศขอหยุดสงกรานต์ควบปีใหม่ กรุงเทพโพลศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเรื่อง คนไทยไปไหน หลังผ่อนคลายมาตรการหยุดเชื้อเพื่อชาติ โดยเก็บข้อมูลกับประชาชนจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศจำนวน 1,204 คน ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 มิถุนายนที่ผ่านมาพบว่าสถานที่ที่ประชาชนได้ไปมากที่สุดภายหลังมาตรการหยุดเชื้อเพื่อชาติได้รับการผ่อนปรน ร้อยละ 83.1 ตลาด ตลาดนัด ซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้อยละ 44.8 ห้างสรรพสินค้า ร้อยละ 40.1 ร้านเสริมสวย ร้านตัดผม ส่วนสถานที่ที่ประชาชนไม่คิดว่าจะไปเพราะกังวลการติดเชื้อมากที่สุด ร้อยละ 91.1 โรงภาพยนตร์ ร้อยละ 83.8 การใช้สนามบินภายในประเทศ ร้อยละ 81.5 สถานบริการสปาร้านนวด ทั้งนี้เมื่อถามว่าอยากให้มีมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศช่วงเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม 63 อย่างไร ร้อยละ 51.8 อยากให้แจกเงินแบบให้เปล่า ร้อยละ 24.1 นำใบเสร็จค่าที่พัก ค่าอาหารมาลดหย่อนภาษี และร้อยละ 21.2 ให้วอยเชอร์ ส่วนลดที่พักร้านอาหารส่วนความคาดหวังต่อการหยุดชดเชยแทนวันสงกรานต์ ร้อยละ 46.6 อยากให้ไปรวมกับวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่เลย ร้อยละ 33.3 หวังให้หยุดในช่วงเดือนที่ไม่มีวันหยุดเลยเช่น เดือนกันยายน และร้อยละ 20.1 หวังว่าจะหยุดยาวติดต่อกันไปเลยในช่วงวันหยุดยาวช่วงใดช่วงหนึ่ง ล่าสุดเตรียมเฮเที่ยวปันสุขแจก 3,000 ล่าสุดปรับเป็น 3,500 ต่อคน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเตรียมเสนอสบค.พิจารณาแพ็กเกจเที่ยวปันสุขให้ลงทะเบียนซื้อบัตรกำนัลเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการท่องเที่ยวข้ามจังหวัด โดยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเผยว่า แผนกระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศด้วยแพ็กเกจเที่ยวปันสุขที่จะเปิดให้ประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 4 ล้านคนลงทะเบียนรับสิทธิ์ซื้อบัตรกำนัลเพื่อใช้เป็นค่าห้องพักในการเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัด ซึ่งแพ็กเกจนี้จะต้องให้ที่ประชุมสบค.พิจารณาในวันศุกร์นี้หรือ 12 มิถุนายนนี้ก่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้กล่าวถึงการพิจารณาเปิดระเบียบการท่องเที่ยวเพื่อให้เริ่มมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยว่าจะต้องให้ นายกรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณา ขณะที่ความเห็นของภาคเอกชน นายยุทธชัยสุนทรรัตนเวชรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกว่าภาคธุรกิจท่องเที่ยวได้นำเสนอแพ็กเกจเพื่อร่วมกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศช่วงเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมนี้ว่าคาดว่าภาครัฐน่าจะมีแพ็กเกจเที่ยวฟรีเพื่อบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จำนวน 1,200,000 คนก่อน ซึ่งได้เสนอให้ใช้บริการผ่านบริษัทนำเที่ยว 40,000 รถบัส แบ่งเป็นรถบัสละ 30 คน โดยได้เสนอให้ภาครัฐพิจารณา 2 แพ็กเกจคือ แพ็กเกจ 2 วัน 1 คืน ราคา 2,500 บาทต่อคน และแพ็กเกจ 3 วัน 2 คืน ราคา 3,500 บาทต่อคน ล่าสุดเล็งชง 2 แพ็กเกจเที่ยวปันสุข 2,500 ต่อคน และ 3,500 ต่อคน ใครมีสิทธิ์บ้าง มีรายงานว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเตรียมเสนอสบค.พิจารณาแพ็กเกจเที่ยวปันสุขให้ลงทะเบียนซื้อบัตรกำนัลเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการท่องเที่ยวข้ามจังหวัด นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เปิดเผยว่าแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศด้วยแพ็กเกจเที่ยวปันสุขที่จะเปิดให้ประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 4 ล้านคนลงทะเบียนรับสิทธิ์ซื้อบัตรกำนัลเพื่อใช้เป็นค่าห้องพักในการเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัด ซึ่งแพ็กเกจนี้จะต้องให้ที่ประชุมสบค.พิจารณาในวันศุกร์ 12 มิถุนายนนี้ก่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้กล่าวถึงการพิจารณาเปิดระเบียบการท่องเที่ยว เพื่อให้เริ่มมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยว่าจะต้องให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณา ขณะที่ความเห็นของภาคเอกชนนายยุทธชัย สุนทรรัตนเวช รองประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกว่าภาคธุรกิจท่องเที่ยวได้นำเสนอแพ็กเกจเพื่อร่วมกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศช่วงเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมนี้ คาดว่าภาครัฐน่าจะมีแพ็กเกจเที่ยวฟรีเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 1.2 ล้านคนก่อน ซึ่งได้เสนอให้ใช้บริการผ่านบริษัทนำเที่ยว 40,000 รถบัส แบ่งเป็นรถบัสละ 30 คัน โดยได้เสนอให้ภาครัฐพิจารณา 2 แพ็กเกจ คือแพ็กเกจ 2 วัน 1 คืนราคา 2,500 บาทต่อคน และแพ็กเกจ 3 วัน 2 คืนราคา 3,500 บาทต่อคน ล่าสุดเยียวยาเกษตรกร ธกส.โอนเงินเข้าบัญชีเดือนที่ 2 เริ่ม 15 มิถุนายนนี้ ธกส.เตรียมจ่ายเงินเยียวยาเดือนที่ 2 ให้กับเกษตรกรที่ได้รับโอนเงินในเดือนแรกไปแล้วจำนวนกว่า 7.14 ล้านราย วงเงินกว่า 35,000 ล้านบาท โดยเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงตั้งแต่วันที่ 15-21 มิถุนายนนี้ วันละ 1 ล้านราย วันที่ 11 มิถุนายน ปี 2563 นายกษาปณ์ เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เปิดเผยว่าธกส.พร้อมจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ตามมติคณะรัฐมนตรีในเดือนที่ 2 จำนวน 5,000 บาท แก่เกษตรกรที่ได้รับโอนเงินในเดือนแรกไปแล้ว โดยจะทำการตรวจสอบสถานะการมีชีวิตอีกครั้ง จากนั้นจะทยอยโอนเงินเยียวยาเกษตรกรเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงตั้งแต่วันที่ 15-21 มิถุนายน ต่อเนื่องทุกวันไม่เว้นวันหยุด วันละประมาณ 1 ล้านราย สำหรับเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการยื่นอุทธรณ์กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้ที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม ทั้งเรื่องสถานะและเลขที่บัญชี เมื่อได้รับข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วธกส.จะดำเนินการโอนเงินต่อเนื่องทันที สำหรับผลการดำเนินงานการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรในเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมปี 63 ธกส.ได้โอนเงินให้เกษตรกรไปแล้ว 7,145,330 ราย เป็นเงิน 726.65 ล้านบาท จากจำนวนเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งมาให้จำนวน 7,684,132 ราย ทั้งนี้สาเหตุที่โอนไม่ได้เนื่องจากไม่พบบัญชีเงินฝากหรือบัญชีไม่ถูกต้อง จำนวน 165,769 ราย อยู่ระหว่างตรวจสอบบัญชี 148,702 ราย และอยู่ระหว่างการส่งคืนข้อมูลให้ กระทรวงเกษตรตรวจสอบจำนวน 224,331 ราย ตรวจสอบสถานะจำนวน 132,905 ราย และเป็นข้าราชการจำนวน 91,426 ราย กรณีผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกร แต่ไม่ประสงค์รับเงินสามารถติดต่อหน่วยงานที่ท่านขึ้นทะเบียนเกษตรกร เพื่อแจ้งความประสงค์ไม่รับเงินดังกล่าว ซึ่งกระทรวงเกษตรจะรวบรวมข้อมูลเพื่อแจ้งมายังธกส.เพื่อดำเนินการต่อไป ในส่วนของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ภายหลังการอุทธรณ์กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านสามารถแจ้งเลขที่บัญชีเงินฝากเพื่อรอรับการโอนเงินผ่านทางเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com ทั้งนี้จะเป็นบัญชีของธนาคารใดก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องมาเปิดบัญชีใหม่กับธกส.ซึ่งวิธีที่สะดวกรวดเร็วที่สุดก็คือ ควรเป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน และท่านสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินผ่านทางเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com ได้ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ปี 2563 เป็นต้นไป